และนี่คือทีมที่โหดที่สุดในจักรวาลมาเวลและ ดี ซี และทุกจักรวาลนะครับผมคือโหดสัสๆอ่ะคือเราตีบวกห้าไอคอนที่ก็เหือปิเหือปังเหือแตกเหือแตนนะครับอันนี้คือแบบว่าบวกสิบไอคอนนะฮะท่านผู้ชมดูพลังโอ้โหอันนี้คือ ไอ ดี หลักของผมเองนะครับทุกทีที่เติมเป็นแสนๆนั้น ไอ ดี ไก่นะฮะท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิว ไอ ดี หลักที่ผมใช้มาเนิ่นนานวันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนั่นก็คือแว่นออปตัสซีโร่ใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้นสามารถสั่งซื้อได้ลิงก์ด้านล่างอย่าลืมใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผมใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ไอ ดี เอ็ม ล้วนรับดึงนักเตะขายยากบริการส่งกิฟต์ราคาถูกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับมี ไอ ดี อาร์ โอ วี รับเติม Free Fire Fantasy Town ราคาถูกด้วยนะโอ้โหนี่ผมตีเองกับมือทุกตัวนะครับผมบอกเลยที่เห็นผมเกลือเกลือนะผมแกล้งเกลือเพื่อคอนเทนต์ท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้ความสามารถที่แท้จริงที่เก็บงำมาเนิ่นนานเนี่ยป่ะโอ้โห วิ่งเร็วกว่ามอไซค์ อย่าเทียบกับมอไซค์อ่ะมึงเทียบกับเฟอร์รารี่หรือว่ารถ เอฟ วัน อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมึงไปเทียบกับมอไซค์นะนะ <laughs> ฮอนด้าวกฮอนด้าเวฟเลยไม่ได้นะเออโอ้โหมาชื่นชมกันอีกทีฮะดูพลังครับนี่ฮะนี่คือพลังนะครับผมเกือบร้อยห้าสิบท่านผู้ชมความเร็วร้อยสี่สิบแปดโอ้โหนี่กาก้าวิ่งร้อยห้าสิบโอ้โหพ่องตายไรกานะฮะโอ้โหกายภาพร้อยสี่สิบสามเฮ้ยเลี้ยงบอลร้อยสี่สิบแปดซีดานโอ้ยแม่งก็หมดสัสๆอ่ะมิล่าโอ้โห คือแม่งแดงไปกันนักการยิงอ่ะดูดูปูโยฮะปูโยนี่ยิงร้อยสิบสี่นี่แม่งยังแดงกว่ากองหน้าตัวท็อปในเซิร์ฟอ่ะกองหน้าตัวท็อปในเซิร์ฟนี่เผลอๆยังยิงไม่เท่าปูโยอ่ะเนบยาจินวิ่งร้อยสิบอ่ะท่านผู้ชมแม่งวิ่งเร็วกว่าตัว meta โอ้โห คนพ่อก็แม่สุดอ่ะท่านผู้ชมสุดกว่านี้ไม่มีแล้วว่ะเข้าไปดู stat ไหม stat แบบโอ้โหดูดิแดงปะลึงท้องแดงปะลึงโอ้โหดูดิเข้าปะทะยังเกือบร้อยอ่ะกาก้าไอ้ยิดดูอ่ะโอ้โหไม่ต้องดูตัวอื่นแล้วบ้างดูรายการดิลูกรักโอ้โหลูกรักโอ้โหดูดูพลังแฝงท่านผู้ชมโอ้โหแม่งคือแดงหมดอ่ะไม่มีอะไรที่ไม่แดงอ่ะมึงบ้าไปแล้ว ไอ้เหี้ยเจ้าเวทโกอ่ะท่านผู้ชมนักเตะเหี้ยอะไรวะเนี่ยใครจะไปสู้วะกดเจอใครก็แบบกดหนีเลยอ่ะกดออกเลยท่านผู้ชมโอ้โหมึงเยอะโหดขนาดนี้อ่ะดูดิโอ้โหแม่งแดงแบบแดงทุกตำแหน่งแดงทุกสถานะโอ้โหวิเอล่ามีแค่ฟรีคิกที่ม่วงอ่ะนอกนั้นแม่งแดงหมดเหมือนกันน่ะ ดูเซล ความเร็วร้อยห้าสิบมีแค่แบบเกมรับที่เป็นสีฟ้าฟ้าโอ้โหนอกนั้นนี่สุดสัสๆอ่ะท่านผู้ชมสุดสัสๆโอ้โหกาก้าวิ่งร้อยห้าสิบเอ็ด speed ต้นร้อยห้าสิบ โอ้โหดูอะตอนเลสบวกสิบส่งไกล drop ประมาณนิดหนึ่งไอดีหลักใช่ไหมใช่น้องดูมูลค่านักเตะครับที่เป็นเลขศูนย์เนี่ยคือไม่ใช่ว่ามูลค่ามันศูนย์บาทนะท่านผู้ชมคือเกมมันประเมินมูลค่าทีมผมไม่ได้ได้ไหมมูลค่าทีมผมเนี่ยไม่สามารถประเมินได้อีกต่อไปสเกลเตอร์แม่งแตกอ่ะเออก็บอกแค่นี้แม่งโหดขนาดนี้นะฮะและที่เป็นรูปนาฬิกาเนี่ยเออ ที่เป็นรูปนาฬิกาเนี่ยไม่ใช่นักเตะเช่านะครับผมหลายคนเออโอ้จานนักเตะเช่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอ้ถ้ามันเช่ามันจะเป็นดีลหลักได้ยังไงอันนี้คือนาฬิกาที่ยืมป้อมมานะป้อมมีนาฬิกาเยอะก็แบบว่ายืมมานิดนึงอะไรเงี้ยเออสัตว์วันนี้ผมจะมาขึ้นบวกสิบเอ็ดโชว์นะฮะท่านผู้ชมโอ้ยโอ้โหมันสุดแล้วนี่หว่ามันสุดแล้ว <laughs> คือมันตันที่บวกสิบนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะเกมวีว่านะถ้ามันไปต่อได้เนี่ยผมแม่งตีหมดแล้วตีหมดทีมแล้วท่านผู้ชมคิดว่าผมไม่กล้าตีเหรอนะคิดว่าที่ จี เอ็ม มาบอกว่าห้ามตีบวกเด็ดขาดเนี่ยนี่ว่าผมเชื่อ <laughs> เนี่ยครับพี่เนี่ย ไม่เชื่อก็เฮียแหละเดี๋ยวกูโดนแบนเออเดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูดีกว่าว่ะใครอยากเล่นมั้งคือทีมนี้เนี่ย จี เอ็ม เขาห้ามไปลงแรงนะครับเข้าใจไหมเออเดี๋ยวมันผิดกฎนะครับผมคือถ้าเอาไปลงแรงเนี่ยแน่นอนว่าทีมระดับนี้เนี่ยขึ้นไปถึงอันดับหนึ่งของเซิร์ฟได้ครับพอขึ้นไปติดอันดับเซิร์ฟเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะมา search นะว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่มันเปิดโปรแล้วเหรอวะอะไรเงี้ยใช่ไหมเออจริงๆไม่ไม่ใช่นะครับเขาเอาไปเล่นกับมนุษย์ต่างดาวพวกแบบธานอสหรือว่าอะไรเงี้ยธานอสจริงๆก็เล่น FIFA Online สี่นะแต่เล่นจากดาวดาแม็กนะท่านผู้ชมพวกฟิเซอร์ต้องระดับนั้นอ่ะถึงจะเจอกันได้นะถ้าเกิดไปกด rank เนี่ยแม่งช็อกตายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นกับคนดูด้วยนะใครอยากเล่นก็จัดมาน้องชื่อก็ตามนี้แหละจัดไปฮะโอเคเชิญก่อนใครเล่นก็เข้ามา อ่ะโอเคนี่มาก่อนนะจัดไปพวกเองดูไปแล้วกันนะ <laughs> เฮ้ยฟูลิฟูเฮ้ยโลโก้ทีมยังบอยป่ะโอ้อันนี้มันกองแช่งแมนยูนี่ป่ะไอ้นี่มันเด็กหงไงไอ้นี่มันเด็กหงโอ้ยมันเด็กหงแล้วแบบว่าใช้โลโก้ยังบอยเนี่ยรู้เลยอ่ะรู้เรื่องเลยอ่ะ <laughs> มึงนี่แสบนะแสบนะแสบซวงนะมึง ขอเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งนะจานแล้วดิ มันต้องเคลียร์ก่อนแล้ว เออ มันออกเลยโอ้โห โดนตอนเลสอ่ะโอ้ตอนเลสแบบว่าพุ่งเข้าแบบรวดเร็ว พุ่งเข้าแบบรวดเร็วโอ้ยดูดิโอ้ปีบลาม อุ้ย อะไรอะ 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 อะไรอะโอ้โห กระโดดแบบว่า นักเตะธรรมดาเอาไม่อยู่อ่ะเปิดแม่งจะจัดอะอีลามโอ้โหท่านผู้ชม เฮ้ยยังไง อย่างโอ้โหดูการเทคตัว โอ้ดูการเทคตัว โอ้โหดูดิ โอ้สุดสุดเกินสุดเกิน สุดเกิน เฮ้ย อะไรอะไร เออ โอ้เก่งกลัวเก่งกลัวต้องจ่ายให้ โอ้โหดูดิ โอ้ ไม่โคตรสัตว์ท่านผู้ชม โอ้ยังบอยอ่ะน้องยังบอยอ่ะวิ่งรอบสักสามรอบ แก้บนแก้บน วิ่งรอบแก้บน เฮ้ย ไอ้โกงเกินครับเนี่ยไม่ไหวว่ะน้องอย่าร้องดิน้อง เฮ้ยฝีมือพี่ก็มีส่วน <laughs> โอ้ไม่โง่สัสๆอ่ะโอ้ดูดิโอ้แม่งไอ้ตอนเล่นแบบ วิ่งมาเอาแบบนี้เลยเหรอ ไอ้เหี้ยโกงสัสๆตัวแม่งโกงเกิน อุ้ยดูดิไม่เปลี่ยนไปเข้าอ่ะ เปลี่ยนไปเข้าอ่ะ โอ้โห มันเปลี่ยนไปเข้า เปิดมา
จังหวะเปิดที่เหมาะสม
โบกไว้โอ้โหเปิดโคตรแม่น ไอ้เหี้ยตั้งแต่แม่งกูสัตว์เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โห แม่งเครียดอ่ะใครกดเจอเครียดทุกคนอ่ะ
โอ้โหนี่เป็นจอมสังหารตัวจริงเลยครับจังหวะนี้ชาร์จเข้าไป
โอ้โห สุดว่ะ อยากเห็นยาชินว่ะไม่ได้เห็นแล้ว น้องอาไปดิอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะคาร์ลอสวิ่งไปแย่งให้เองเลยเหรอพลังมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห วิ่งทันป่ะ วิ่งทันฟีบลาป่ะ วิ่งทันฟีบลาป่ะเฮ้ยวิ่งไม่ทันเหรอ เฮ้ยวิ่งไม่ทันโอ้โหซีดานยิงออกได้อย่างไร อ๋อแบบว่าอ่อยให้ก่อนนี้เหรออุ้ย
ลูนัน
โอ้โหดูดิซีดานไม่วิ่งไปแย่งเอง โอ้โห สุดว่ะ ยังไง เฮ้ย
ราดิโอมัน
เฮ้ยโอ้โหปกติแม่งแย่งเองเฉยวะ ไอ้เหี้ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยท่านผู้ชมกดแรงก็ไม่ได้นะกดแรงมันจะวิ่งเร็วเกินจนทะลุจอออกไปนะอันนี้ผมต้องกดเบาที่สุดนะ เออต้องกดเบาๆนะครับไม่งั้นมันจะวิ่งวิ่งวิ่งแรงเกินนะครับ เหมือนแบบคันเร่งรถที่แบบว่าเร็วสัสๆอ่ะ ท่านผู้ชม โอ้โหนะชนไม่ล้มว่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ยจอยกูพังหรือว่าไงวะ มาดิ
บาโลเตลลี่
มาดิอืเกือบอะไรอือะไรกูอ๋อขาซ้ายไปนิดนึง กูดูดิ ตัวตีแม่งรอยวะ รอยวะ รอเพื่อน โยนครับไป ตอนนี้วิ่งแข่งเลยผมบอกเลย อือหือโอ้ยโอ้ยเบียดไม่เข้าเหรอเบียดไม่เข้าเหรอ ยิงเลยโอ้โห ขนาดแรงหมดแล้วยังยิงเข้าได้ยังไงวะเนี่ย คือยิงยังไงก็เข้าอ่ะท่านผู้ชม แล้วว่าใครก็เบียดไม่ลงอ่ะวิ่งก็เร็วเกินอ่ะต้องกดเบาเบาเนี่ยท่านผู้ชม กดแรงก่อนดีนี่แม่งวิ่งทะลุจอออกไปเลยอ่ะเดี๋ยวบอลแม่งออกหลังอะไรเงี้ยทะลุป้ายเนี่ย
ตลอดเวลาและมามาดูเพิ่มเที่ยวเดียวนี้
ข้ามอัฒจันทร์น่ะ เออทะลุเซิร์ฟอ่ะเดี๋ยวเกมแม่ง
จะรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
แฮงไง เดี๋ยวเซิร์ฟแม่งระเบิดไอ้เหี้ยเล่นยากนะ
จะหวัง
เนี่ยไอ้นี่มันบอกเนี่ยผมเอาจริงแล้วนะ ผมเอาจริงนะเออไอ้นี่มัน rank แบบเออเฮ้ยมึง rank Challenger เลยไม่ใช่เหรอเนาะ rank มึงก็นี่ก็แบบว่าไม่ได้ไก่กาไม่ใช่เหรอเวลก็ตั้งห้าร้อยนะ
กาก้า
เวลห้าร้อยเลยนะ เยอะกว่าไอคิวกูอีกนะ ห้าร้อยเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้เวียร่าไม่วิ่งมาบังเองท่านผู้ชมยังไม่ได้กดเลยเลย
การนะครับว่าบอลฉลับ
เฮีย
หลังออกนะครับ
หมดเกินเอาเอายาชินออกมารับบอลเองยังไม่ได้กดเลยเลยโอ้โห ไม่โหดจัดจัดอ่ะคือมันเก่งเกินอ่ะ โอ้ดูดิ ตอเลส โอ้ยดูดิโอ้ ติดติด อุ้ยโอ้ดูดิดูการ step step การยกหลอกอ่ะมันไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะ มันก็แบบว่าเพียวว่าเฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้าบาโลทำไมวิ่งช้าจังเลย บาโลวิ่งช้าเกิน ไม่ไหวมั้งแบบเนี้ย โอ้ กองหน้าเลยวะเนี่ย วิ่งโคตรช้า โอ้สงสารวะสงสารน้องเขามากเลยเนี่ยน้องก็แบบว่า โดนผมยำเละ เพราะว่าแบบนักเตะแม่งโหดเกินอ่ะโหดแบบโหดสัสๆอ่ะแล้วก็แม่โหดอ่ะ ใช่ไหม เข้าใจไหม เข้าใจไหม อ๋ออะไรวะเนี่ย มันไม่ fake shot วะ อ๋อมันกดกดกดแรงไปไม่ได้นะครับ คือบางที mobile suit ที่พลังมันรุนแรงเกินอ่ะ นักบินก็ต้องแบบว่า เข้าใจไหมเออพลังมันต้องมันต้องได้อ่ะ เฮ้ย โอ้โหดูดิเนี่ยกองหลังผมไม่ต้องบังคับเลยอ่ะท่านผู้ชมมันวิ่งไปสัตว์มันวิ่งไปสกัดให้เองเลยอันนี้พูดจริงนะ อันนี้พูดจริงนะไม่ได้แบบเอาคอนเทนต์แบบโม้ไปเรื่อยนะอันนี้พูดจริงเลยนะ มันวิ่งไป วิ่งไปแย่งให้เองอ่ะ ดูดิไอ้นี่มันต้าหลอกมันเหลือร้ายอยู่นะ ต้าหลอกมันเหลือร้ายอ่ะโอ้ยดูดิโอ้วิ่งแล้ววิ่งช้าเกิน วิ่งช้าเกินกองหน้าอะไรนะไหวปะนะ มันจะไปไหวได้ยังไง ผมยังแบบ โอ้ดูความเปิดโอ้โหเปิดโคตรแม่น
อาจจะรู้สึก
โอ้โหมา
นี้เข้าไปแล้วครับ
ล็อกบินลาปั่นดูดิโอ้โหขนาดบินลาไม่ยังปั่นเข้าอีกเหรอ ถามจริง ตีนซ้ายด้วยนะ เฮ้ย ผมลองปั่นเล่นๆดูไปเฉยๆอะไรกันครับเนี่ยลองปั่นเล่นๆอุ้ยยิงไงก็เข้าเหรอมันเกินไปหรือเปล่าวะ นี่ลอยเกินนี่ โอ้ยไอดีนี่มันสุดจัด ไอดีหลักนะครับไอดีหลักท่านผู้ชม ไอดีหลักไม่ได้โม้นะ มาโลอะไรเนี่ย ไหวเปล่าไหวเปล่า หาช่องยิงดิหาช่องยิงดิโชว์อยากให้ยาชินได้เฉิดฉายบ้างไหม เดี๋ยวยาชินเนี่ยคุณ มันขึงอะมันขึงมันขึงโอ้โหยาชินได้เฉิดฉายไงผมปล่อยให้ยิงแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวยาชินจะไม่ได้ได้ได้โชว์ นะผมดูดู โอ้โหพุ่งขนาดนี้ ไอ้เหี้ย โอ้โหถ้าไม่บวกสิบนี่พุ่งไม่ถึงอะยิงจ่อเกิน
เป็นโอกาสทองในการ
เอาดิเอาดิโอ้ดูโอ้ยาชินออกมาปัดเองเหรอ โอ้ยดูดิ <laughs> เออโดยชอบอ่ะเรียนแบบอ่ะน้องเรียนรู้เหรอ ขาคาจิเปล่าเนี่ย เนตรวงเนตรวงแหวน นินจาก๊อปปี้ก๊อปปี้วิชา เฮ้ย โอ้ยโอ้โหมันบล็อกเองท่านผู้ชม ไม่ได้ทำเลย ไปแล้วไปแล้ววิ่งไม่ทันหรอกบอกผมบอกเลย รายการเนี่ยมาเหอะมาเหอะ มีใครวิ่งทันหรือเปล่าไม่มีใครวิ่งทันท่านผู้ชม โอ้ยเกือบได้เนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย ตามไม่ทันอ่ะผมบอกแค่นี้นี่ไรขาดนะถ้าเป็นตอเลสอ่ะ เร็วทะลุสนามคือผมกดแรงไม่ได้ได้ไงกดวิ่งแรงมันจะทะลุสนามไปเลยเมื่อกี้กดเบาสุดๆอ่ะ กดเบาสุดแม่งยังไม่ทันอ่ะ ดูดิอันนี้เมื่อกี้มันแย่งเองนะ
ริคาโดกาก้า
โอ้กาก้า อันนี้ผมมาลองให้ดูแบบเน้นๆเลยนะ ดิดูการคลึงบอลดิธรรมดาที่ไหนโอ้ดูเปิดตีวิ่งมาตัดเอง
ถ้าหากทีมไหนทำประตูได้และเป็นผู้ชนะ
โอ้โหบาโล
สุดยอดจริงๆครับ
บาโลมันเปลี่ยนไม่ไหวนะผู้ชม
บาโลเตลลี่
โอ้โหแย่งจากเท้า โอ้โหแย่งจากเท้า กาก้าไปแล้ว
ริคาโดกาก้า
กาก้าสุดท้าย
เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินครับ
ไอ้นี่มันงง
แปดสิบสี่นาทีของเกมแล้วนะครับเหลือหกนาทีสุดท้ายแล้วเท่านั้น
อุ้ยโอ้โหผมจะไอ้นี่ ไปติด fake shot
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
ไม่เจอเองกับตัวไม่รู้นะผมบอกเลยนะ ตัวแบบเนี้ย โอ้ดูดิ กดบังบอลแม่งยังเอาไม่อยู่อ่ะสเต็ปหมอลำซิ่งแม่งยังไอ้นี่อ่ะ ปล่อยรอดจะวิ่งแข่ง
ยูนันดุม
เบียดไปหนึ่งทีโอ้โหดูดิไอ้เหี้ยแบบโอ้สัตว์ พ่อมึงตาย อุ้ยอุ้ยโอ้ชนล้ม เฮ้ย ไอ้เหี้ย เห็นช็อตตอนนี้เมื่อกี้ป่ะ
ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะ
skill หนีมาบอลไปได้แต่คนไม่ไปอ่ะปกติตอนนี้ต้องล่วงไอ้เหี้ยนี่กองหลังล่วง มึงบ้าแล้วใช่เหรอวะเกินไปเปล่าชนกองหลังล่วงอ่ะเหลี่ยมเมื่อกี้คือตอนนี้ต้องล่วงนะไม่ใช่กองหลังล่วงนะโอ้โหเนี่ยฮะนี่แหละครับนี่แหละครับคือไอดีหลักของผมนะครับที่ผมแบบว่าเก็บงำไว้นะของดีของดีเนี่ย <laughs> โหดเกินเนี่ยเออคาร์ลอนอัพเอาได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะ